สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ตลาดสตาร์โกล3ค่ะ วันนี้จะมานวดค่ะ นวดแผนโบราณ ตรงนี้คือตลาดสตาร์โก3ค่ะ ที่เห็นป้ายนี่ไม่ใช่ป้ายตลาดนะคะ ป้าย store ค่ะ ตึกสูงๆที่เราเห็นอยู่ตรงโน้นนะคะ คือสตาร์โกค่ะ ถ้าเรามาจากต้นสนนะคะ มาถึงสตาร์โกแล้วก็มาถึงที่เนี้ยค่ะ จากต้นสนมาจนถึงที่เนี้ย850 เมตรค่ะสังเกตตรงตึกที่กำลังก่อสร้างนี้นะคะ ถ้าถึงตึกนี้แล้วก็เห็นป้ายสีแดงนี้ก็ถึงสตาร์โก3แล้วค่ะ แล้วก็ตรงโน้นค่ะ เนี่ยสีฟ้าเนี่ยค่ะ คือนานาเลสเตอรอง แล้วก็ตรงโน้นคือตึก F ค่ะ ร้านนวดที่เกดจะมานวดวันนี้ค่ะ เป็นร้านนวดเปิดใหม่ค่ะ อยู่ในตลาดสตาร์โก3นี้แหละค่ะ อยู่ข้างหน้าค่ะ ซ้ายมือค่ะ คือร้านนี้ค่ะ ชื่อร้านเรือนสบายค่ะ เปิดตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนค่ะ เป็นร้านนวดเปิดใหม่ที่ถือว่าใหญ่เลยนะคะ เป็น2ห้องใหญ่ๆเลยอะค่ะ เรือนสบาย Massage and Spa ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ 12.00 น.ถึง 24.00 น.ค่ะ มีนวดไทย นวดฝ่าเท้า นวดน้ำมัน มีนวดเยอะเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ ถ้าใครจะจองนวดหรือว่าโทรถามทางก็โทรเบอร์นี้เลยนะคะ แล้วก็สแกนตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรือนสบายยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ค่ะเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
อ๋อ
มีน้ำดื่มแล้วก็มีขนม
อ๋อปกติลูกค้ามีน้ำกับขนมอย่างนี้เลยไหมคะ
ค่ะเป็นน้ำใช่ค่ะบริการ
โอ้ยค่ะ มีบริการดี
เชิญก่อนค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่อยากดูห้องนวดก่อนค่ะว่ามีนวดอะไรบ้างคะ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็นวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่นวดเท้าค่ะ
ตรงนี้นวดเท้าค่ะ
ข้างในนี้เป็นเตียงนวดไทยนะคะ
ค่ะ
เราจะมีรองรับ ลูกค้า ได้พอสมควร ส่วนตรงนี้จะเป็นห้อง VIP ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็จะมี ห้อง VIP ให้ค่ะ
อ๋อ มีห้องอาบน้ำให้ด้วย
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีห้องไหนคะ
เป็น มีห้อง VIP 2ห้องค่ะนวดสครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนกัน แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วก็มีห้องน้ำ อ๋อ ห้องน้ำสำหรับคนที่มานวดรวมตรงนี้
ใช่ค่ะ
เกดก็มากับพี่ไก่ค่ะ เป็นพี่สาวเกดค่ะ วันนี้เกดก็จะนวดแบบว่านวดสครับขัดผิว แล้วก็พี่ไก่ก็จะนวดไทยค่ะ อยากลองนวดเท้าดูอะค่ะ
คุณเกด
ค่ะ
อ๋อ sorry โทษทีค่ะ
อ๋อ ต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเกดจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มานวดเท้าค่ะ
พี่โก้
เดี๋ยวพี่จะนวดด้วยพี่จะนวดด้วย
ชอบตอนหมอนวดนวดมากเลยค่ะ คือดีค่ะ นวดแล้วรู้สึกสบายมาก มันตรงจุดอะค่ะ แนะนำเลยค่ะ นวดเท้าร้านนี้โอเคค่ะ หมอนวดฝีมือดีค่ะ น้ำหนักมือดี นวดแล้วสบาย ตอนนี้พี่ไก่ก็จะนวดไทยค่ะ นวดไทยที่นี่ชั่วโมงละ400นะคะ อ๋อ เสียงดังก๊อกเลยอะ แถวนี้อะค่ะ เกดว่าอีกสักพักต้องเจริญแน่เลยค่ะ แล้วพอเจริญนะคะ ร้านนวดนี้อะค่ะ ต้องขายดีแน่นอน ลูกค้าต้องเยอะแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในทำเลที่ดีเลยค่ะ ร้านเขาอะค่ะ ตกแต่งแบบเรียบหรูดูแพงเลยนะคะ แต่ว่าค่านวดไม่ได้แพงเลยค่ะ เป็นราคาที่ทุกคนสามารถมานวดได้เลยค่ะ แล้วห้องนวด VIP 2 ห้องนั้นนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปนวดได้นะคะ แค่จ่ายตังค์เพิ่ม 100 บาทก็เข้าไปนวดในห้อง VIP ได้แล้วค่ะ แต่ว่าถึงไม่ได้นวดห้อง VIP นวดห้องรวมก็มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ห้องนวดเขาอะ ห้องรวมเขาก็สวยมากเลยค่ะ สะอาดสะอ้าน เข้ามาแล้วรู้สึกดีอะค่ะ เดี๋ยวเกดอะค่ะจะมาสครับตัวห้องนี้ รอพี่ไก่นวดเสร็จก่อน โอเคปะ
โอเค
ชอบไหม
ชอบ
หมอนวดฝีมือดีปะ
ก็ฝีมือดี
น้ำหนักมือดีเนาะ เพราะเมื่อกี้ก็นวดเท้ากับคนนี้ น้ำหนักมือดีมาก นวดเท้าได้สบายมาก อันนี้เวลามีลูกค้าเขาก็จะปิดม่าน
ใช่
แต่ว่าวันนี้อยากเห็นวิวสวยๆก็เลยเปิดเอาไว้ ตอนนี้เกดก็เปลี่ยนชุดค่ะ เตรียมสครับ เขาบอกว่าสครับ2ชั่วโมงนะ แต่สครับเสร็จแล้วแบบผิวสวยเลย เราจะสวยแล้ว
ตรงนี้เป็นสครับเกลือผสม brown sugar นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขมิ้นผสมไพลค่ะ
ค่ะ อันนี้คืออันไหนทำแล้วผิวสวยคะ
อันนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ต้องพอกนานๆใช่ไหม
มันก็คือจะแสบมาก อย่าง
อ๋อ ดีมากเลยไม่ได้ขัดขี้ไคลที่หลังมานานแล้วมีคนขัดให้แล้ว
นี่ไง มันคือการขัดที่หลังด้วยนี่แหละที่มันดีคือมันที่หลัง
<laughs> อืม อยากบอกว่ามันดีมากเลยค่ะ ตอนที่เขาขัดตัวให้อ่ะ มันรู้สึกสะอาดมากเลยอะค่ะ แล้วตอนไปอาบน้ำมาตัวลื่นมาก แล้วก็มานวดออยอีกทีหนึ่ง ผิวสวยมากเลยค่ะ ที่เกดทำก็คือราคา 1,600 บาท แนะนำเลยค่ะ สวยด้วยสะอาดด้วย สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ